สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องรัตน์สาวลาว เข้าครัวพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดกินมื้อนี้ ทอดปีกไก่ จั่งใดก็ฝากให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โดยการกดติดตามถ้าไผยังบ่ทันกดติดตามก็ อ่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยพี่น้อง
ได้หยังกิน อาหารตอนเช้าพี่น้อง ทอดปีกไก่ แล้วก็ทอดหมู ฝีมือน้องรัตน์ล้วนๆมื้อนี้ พี่น้องชาวไทยเอามาฝากพี่น้องถั่ว ของบ่เริ่มอยู่พู้น เพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่นแล้วเพิ่นมาเพิ่นเอามาฝาก ว่าสิตำกินตอนเช้ามื้อนี้ โอ้ เมนูครบเครื่องพี่น้องเอ้ยก็ซื้อของกินเพิ่มก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้นึ่งมื้อนี้ เวลามันคับขันก็เลยซื้อเอา กับแกง แกงก็สามถุงพี่น้อง มี มีลาบไก่ ก็ อ่อมปลาดุก ก็ต้มข่าหมูก็มีผักแถม หลายๆอย่างพี่น้อง ซื้ออยู่ร้านเก่าเจ้าเดิมล่ะ ร้านสาวเวียงจันทน์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้เมนูของไผอันนี้ ฮะ อ๋อตัว จัดเต็มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลำเลียงพี่น้องอันนี้ผู้ซอย อ่าอันนี้ผู้ตำ
โอ้เพชรนี่ก็น่าเละขนาด
อืม
เอ้ยออกมามาหาผู้บ่าวแน่ว่ะโอ้โหตายละ ลูกเลย ลูกผมออกมา
อ่านย้ายย้ายที่ต่ำเลยพี่น้อง
โอ้นานเละลีดองเพชร
หัวกระเทียมหัวกระเทียมน้อยพี่น้องคักหัวกระเทียมรุ่น อ่าตอนเช้าอันนี้หมาก นาว กับหมาก หมากอย่างเฮินหมากอย่างวะลืมละ ฮะ มะเขือเทศเนาะมักเล่นเนาะเออมะเขือเทศมักเล่น สามสิบบาทพี่น้อง
โอ้แต่ว่าเอาแม่ไผ่
สามสิบบาทก็ โอเคอยู่
เอาแม่กับน้องน้องว่า
อันนี้ก็ลาบ ร้านเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่งรู้แต่ที่เป็นข่าว อู้เป็นตั้งแต่สักใบไหนตั้งแต่สิบสี่ปี
ตายตายแล้ว
ตัวบี
แม่นโอ้แม่เขาตั้งทางนั้นอยู่วะ เฮ้ยแต่ว่าไอ้ตัวตามจริงเอมันจะไป เดี๋ยวเราจะ เอ้ยว่าเนื้อตอบเนื้อ